ไม่ได้มาใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวอันนี้บนภูเขานะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่สวนบนภูเขาค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ มากับลุงค่ะ แต่ว่าลุงไปเมามอยอยู่โอ้สวยไหมสวยไหมสวยไหมนี่ เดี๋ยวพาชมก่อน อันนี้ยังเล็กอยู่ โอ้โห อันนี้ใหญ่แล้ว แต่ก็ไปไปถักกินได้ นี่ค่ะ ถ้าเราหักวันนั้นก็พอดีแต่ไม่เป็นไร นี่นะคะ สวนบนเขาเนี่ยนะคะ ลงมาแล้วค่ะ ประเดิมด้วยสิ่งอันใหญ่นี่เลย โห ใหญ่โอ้
取るよ。
ใหญ่มาก
おう。
อาริกาโต นี่ค่ะว้าอวบใหญ่มากเลย ชุดกำลังดีกำลังดีฟู้แล้วเราจะเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวอันใหญ่ๆนั้นเราเก็บเอง เดี๋ยวให้ลุงเก็บ ช่วยจำกัน นี่ อันนี้
これか。
อ่า
取るか。
อ่า
はい。
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
これ取る？
อืม ลุงใส่ถุงมืออยู่นะ
はい。
แต่ถุงมือครึ่ง นี่ สวยๆ ใช่ก็ได้ มีพนักงานเก็บ
こんなん大きいよ、もう。
อี
取るの？
อันนี้ไปกินแบบต้มลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย แต่คนญี่ปุ่นเขานิยมกินแบบดอกๆเล็กๆ แล้วไม่เอานะ
ますよ。これはいい。よいしょ。
โอ
はい。
้ เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ออกอยู่นะ
これか。
ใช่เต็ม โอ้อันต้นเตี้ยนะเก็บง่าย นี่
これもうグローだ。別にどん食べていい。
อันนี้ใหญ่แล้ว
育てるわ。
อันนี้หัวหายค่ะ หัวหาย เหลือแต่ตรงนี้ช่างมัน ไม่เอานะคะนี้ ต้นเล็กๆนู่นนะคะ เล็กๆอีก อันนี้ก็ใหญ่แล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เอานะ ตรงนี้ก็มีหอมป่าอยู่นะคะเพื่อน หอมป่า นี่หอมป่านะคะ ตรงนี้จะต้นสวยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ รออีก เอามาเก็บตรงนี้ต่อ ตรงข้างล่างตรง สวนตรงนี้นะคะ วันนี้ลมแรงมากอาจจะไม่ได้ยินเสียงแบบ หรืออาจจะเสียงแตกนะคะเพื่อน ลมแรงมากนี่เดี๋ยวให้ชมก่อน กำลังสวยๆเลย はい、ありがとう。
はいはい。ちょうどいいわ。
ちょうどいいกำลังดีはい、โอเค
これ取るか。
はい、取ってください。
はい。
นี่กำลังความสูงกำลังพอดีเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
もういいよ、取って、自分で。
หักง่ายนะคะหักง่าย นี่ก็เก็บเลย อันเตี้ยๆเดี๋ยวเราเก็บเอง อันนี้ด้วย อืม โอ้ นี่คนญี่ปุ่นเขาจะกินประมาณนี้เลยค่ะ กำลังงามๆนะนี่ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ ว่าเราไม่ใส่ถุงมือก็ไม่เป็นไรนะ ก็มีคันเพื่อน นี่นะ มันมางอกตรงนี้ด้วย ดีเลย เดกโท นี่กำลังสวยเลย อันนี้ต้อง แล้วก็อันนู้นด้วย
これか。
อืม อ่า โอ้อันนี้ใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะกินนะคะ นี่ต้องชิม นี่อันนี้สวยๆเลย โอ้โห เราก็มาเก็บ อันนี้ใหญ่เกิน อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่นะจ๊ะ อืม ได้อยู่ แต่ว่า อืม เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ได้กี่นะคะ กี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้โหอันนี้ใหญ่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ ห้า สิบหก เจ็ด สิบแปดอ่ะโยโมกิมาได้ไง นี่ค่ะสิบแปดนะคะ นี่เราก็ได้สิบแปดเดี๋ยวนี้สิบแปดอันเดี๋ยวนี้เราก็จะไปพวกใหญ่ๆก็จะไปลวกจิ้มนะคะ แบบนี้ลวกจิ้มค่ะ แรงเดี๋ยววันหลังเราพามาเก็บใหม่นะคะเพื่อนลุงเก็บโยโมกิไปแล้วเดี๋ยวจะไปทำโมจินะคะ สไตล์แก ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ก็เอ่อเดี๋ยวนะเราก็จะไปลวกจิ้มได้นี่ลวกจิ้มกินน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะ หรือจะไปทำแบบ ดัดแปลงก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าการก็จะแค่ทำผักทอดแค่นั้นแหละ ทำผักทอดนะคะแบบคนญี่ปุ่นก็จะทำผักทอดทำเทมปุระนะเทมปุระผักป่าก็จะเอาเล็กๆแบบนี้หน่อยแบบนี้เขาไม่กินแล้วนะคะแต่บางคนก็กินแล้วแต่นะแต่ที่บ้านลุงลุงไม่ชอบกินแบบนี้แล้วนะแต่ว่าแบบนี้การจะเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกจะอร่อยนะคะนี่น้ำพริกปลาทูปลาร้านะแซ่บอย่าบอกใครเชียวนะอืม ผักทาระจ้ะผักทาระมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนั้นลุงจะทำผักทอดนะทำเทมปุระนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะเมนูผักป่า ก็จะนิยมทำเทมปุระนะคะ
うん。
แล้วอ่าเป็นการไม่ค่อยได้ดัดแปลงนะคะ ก็แบบว่าเอาแบบง่ายๆส่วนมากก็นั่นแหละเทมปุระกับนี่ค่ะใหญ่ๆมันก็ลวกจิ้มน้ำพริกปลาทูปลาร้าเลย แค่นี้ก็กินข้าวหมดหม้อแล้วนะคะ แต่ว่าแก่ๆมันจะมีหนามมีหนามหน่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ไม่หนักมาก อืมไม่เป็นไรนะคะไปลวก ลวกจิ้มนะลวกแบบนึ่งก็ได้นะ นะคะการเห็นก็บางคนเขาก็นึ่งนึ่งกินนะนะ รสชาติรสชาติยังไงอะรสชาติก็ไม่ขมนะ อร่อยดีไม่ขมอาจจะเอาขมแบบผักป่านิดหน่อยไม่เหม็นเขียวค่ะไม่เหม็นเขียวนะ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบแบบผักอะไรก็แล้วแต่นิดๆหน่อยๆเหม็นเขียวก็นี่เลยค่ะจะจับชุบแป้งทอดนะเออเพราะคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ไม่ค่อยกินอะไรเหม็นเขียวนะ เทมปุระง่ายๆบาย ลุงค่ะ บายลุง น้ำเย็นค่ะ เทมปุระบายลุงเชฟลุง กลับด้าน ลุงจะกินข้าวนั้นเพื่อน นี่คือ
醤油。
เทมปุระ ก็จะกินกับ โชยุนี่แหละค่ะ โชยุนะ ใส่ไปเลย ชิมดูนะคะ ชิมดู อร่อย สดสด สดสดจากต้นเลยอ่ะ สดมากยังไม่ถึง เก็บมาแล้วก็ทอดเลย อืม โออิชิมาก โออิชิ อันนี้ก็เป็น หัวไชเท้าดองที่ลุงทำนะ อร่อยมากเลยอ่ะ เป็นโปรได้เลยนะเนี่ยลุง สีสวย
私、ご飯食べるわ。ほら、ご飯、梅干し。
อืม บูเมบูจิก็ทำเอง มาแต่ ทำเองสีสวยไหม สวยกว่าในร้านอีก
เปรี้ยว
อืม อันนี้ก็ นี่ค่ะ
たくあん。
สีสวยมากเลยอ่ะ
うん。うん。
ทำเอง ทำเอง ผักป่า ในสวน อร่อยไหม
美味しいわ。
อืม
うん。
มิโซะ อร่อยมากสดๆนะคะ นี่ค่ะ อืม เยี่ยมเยี่ยม
うまい。
อร่อย อร่อย ว่าจะไม่กินนะ เพิ่งกินข้าว ตายตายมันอร่อยเกิน ห้ามใจ สี่ต้นละ ลุงกินผักดองแบบ นี่ค่ะ อันนี้เหลือแค่ เหลือแค่อันเดียวนะคะ นี่กับป่นของเราป่นนะคะ นี่กินง่ายๆ สไตล์เราป่น ป่นปลานะคะ เรากินกับน้ำพริกอร่อยค่ะ ชิมเลยค่ะ หิว หิวค่ะ โอ้ข้าว นี่ค่ะ กินข้าวจ้ะ นี่ค่ะ โอ้โห รสชาติเหรอ คล้ายๆ ออกขมหน่อยไม่ขมนะสำหรับการไม่ขม ไม่เหม็นเขียวด้วย เหมือนผักอะไรนะนึกไม่ออกบ้านเรา ไม่เหมือนอะ ยอดฟักทองก็คล้ายๆนะ แซ่บจ้ะ อืม น้ำพริกผักต้มอันนี้เป็น ยอดหัวไชเท้าเนาะอืมใส่ลงไปเลย น้ำพริกนี้ก็ นี่นะคะมีตำเพิ่งตำเมื่อกี้นี้เก็บไว้กินยามหิว ยามฉุกเฉินเวลาไปปลูกผักก็ เราก็แวะมากินข้าวกับน้ำพริกนี่แหละเร็วดีรวดเร็ว อืม อยากจะเก็บดอกแก่ๆอีกเดี๋ยวไปเก็บดอกแก่มา เพราะดอกอ่อนๆการ การเก็บขายด้วยค่ะเพื่อนอะ เลยไม่ได้มาทำลวกแบบเยอะๆอะไรเงี้ย อันดับแรกคือขายก่อนนะคะ กินทีหลังค่ะ อันนี้มันคือแบบเป็นชีวิตประจำวันของการนะไม่ใช่แบบว่าเออคอนเทนต์อะไรนะ อืมอืม ขมไหม ไม่ขมนะ ดอก กวางตุ้งเอ้ยไม่ใช่ ดอกหัวไชเท้า แซ่บๆ กินเหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ อยู่ไทยก็กินแบบนี้แหละค่ะ กินน้ำพริกทุกวันนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกค่ะสงสัยจะ ยิ่งแก่ยิ่งเหมือนพ่อนะพ่อชอบกินข้าวกับน้ำพริก กินผักต้องมีทุกวันอะ อย่างอื่นมีต้องมีน้ำพริกด้วย อาหารหลัก ที่บ้านนะคะ อร่อยอร่อยอืม เยี่ยม ใช้ปลาสบะ กระป๋องที่เป็นในน้ำแบบนี้นะคะ ในน้ำนะคะ เอาน้ำออก นะคะ เอาน้ำออกแล้วเราก็ตำใส่พริกผลพริกป่นนี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาชูรสอะไรใส่ไปตามชอบปลาร้านะคะ